สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม อยู่กับน้อง Black tan นะครับ เพศผู้ครับ ตัวนี้ marking ชัดมากนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหลานของ Thailand Champ และอเมริกาแชมป์นะครับ ราคาเปิดให้นะครับอยู่ที่ 23,000 บาท เป็นเกรดโชว์นะครับ ดู marking ชัดมากนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาชมตัวจริงที่ฟาร์มนะครับ สามารถนัดล่วงหน้า1ชั่วโมงครับ ฟาร์มอยู่บางปูใหม่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ราคานี้ค่อนข้างดีมากๆนะ 23,000 นะครับ เราขายราคาไม่แพง คอกนี้มี 2 ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูครับ มองกล้องหน่อยลูก วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ